มารู้จักเรสเวอราทรอลกัน เรสเวอราทรอลนี้เป็นสาร ต่อต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารที่ช่วยลดการอักเสบ ป้องกันการติดเชื้อ ป้องกันเส้นเลือดตีบตัน เป็นสารป้องกันมะเร็ง ช่วยกำจัดเชื้อไวรัส ลดความอ้วน ช่วยป้องกันระบบประสาท ช่วยชะลอวัย ป้องกันหัวใจ ร่างกายของเรานั้น โดยทั่วไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องการป้องกัน แต่ถ้าคนใดรู้จักการป้องกันเอาไว้ นั่นหมายความว่า เราจะปลอดโรค และเราก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานหลังจากเป็นโรค เราไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินไปพบแพทย์ ไปนอนโรงพยาบาล ลูกหลานก็สบายใจ เอาเถอะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรสเวอราทรอลสำคัญขนาดไหน เราควรที่จะต้องติดตามกันว่าเรสเวอราทรอลนี้มันมีคุณประโยชน์อย่างไรอยู่ตรงไหน แล้วก็เราจะหาได้จากไหนอีกต่อไป สนใจก็ กดติดตาม กดหัวใจ กดเม้น กดแชร์ออกไป แล้วก็อย่าลืมไปกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ แล้วก็กรอกข้อมูลไว้เป็น VIP ของผม เพื่อที่จะได้รับรางวัลกันต่อไป